บัดนี้วันที่ เจ็ด มกราคม หกแปด เป็นวันที่ ห้า ข้าพเจ้า Worawit Nguanjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุ สักขะโมกขทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุ มหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคาติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมะ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา สอง บทบูชา พระรัตนตรัย อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณ คมนะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมยังภควาสักเกสุ วิหรติกปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุ ยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะทะโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุ วิหรติอปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลก ธาตุหิเทวตา เยภุยะเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะ เม เมเยมะ อุปสังกมิตวาภควาสันติเกปัจเจกคาถา ภาเส ยะยามาติ อัฏ อัฏโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตาวาพาหังปะสาเลยยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทวสุ อันตริ อันตระหิตาภควโตปุริปุระโตปาตุระ หังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วา เทวะเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิมหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคะตะ ตัมมหังตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อะถะโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสีตัตตะระภิกขโวส มาทะ หังสุจิตตัง อัตตโน อุชุกะ มะกังสุสาลีถีวะ เนตานิขะเหตวา อินท ริยานิรักขันติปัน ทิตาติ อะถะโข อปราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถัง อะ ภาสิเชตวาขีลังเชตวา ปิ ปะรีคลัง อินทะ ขีลังโอหัจจะ มะเมชาเตจรันติ สุทาวิมะลา จักขุมตาสุทันตา สุสูนาคติ อะถะโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถัง อะภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปะริปูเรสสันติติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยะเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาตคะตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุง อติตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปันสัมปิภควันตานัง เอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะปะถาปิมยหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสสันติอนาคตะ มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัน ตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิ ปติตาภวิสสันติเสยยะถาปิมยหัง เอตระหิอาจิ คิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังนะ มนะสิกโรธะ ภาสิสะสามิติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจ จัสโสสุงภควตาเอตทะ โวจะ สิโลกะมะนุกัสมิงยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพรัง ปะหิตตา สมาหิตาปิปุถูสี หาวะสันลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปัสสนะมะ นา วิลาภีพิยโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิ ละวัฏฐเวตโตอามันตหิตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วัวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธสะ สาสนังเตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสานังสานะทัสนัง อัปเปเกสตะมัต ทักขุงสหัสสังอทะสัตตริงสตังอเอเกสหัสสานัง อม นุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวิ ขิตวานะจักขุมาตะโต อามันติยะอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิ กันตาเต วิชานาถภิกขโว เยโวหังกิต ตยิส สามิ คิราหิ อะนุปุพพะโส สะตะสะหัสสา วะ ยักขาภุมมากาปิละวัฏฐะ วา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะ มานา อภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวะนัง ชะสะหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะ วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโน โมทะ มานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติหะ ติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสระสะสะหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคะหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิยโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปะรุปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทัพผานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัตตัสสะพะหะโวอินท นามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะพะหะโวอินท นามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจา ทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาย สัสสะยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโนปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริ มะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุง วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สถา มายา กุเฬนตุ เวเกนตุ วิภูจะวิภูโต สหะ จันทโน กามะเสโฐจะ กินนุคันตุ นิทันตุจะ ปะนาโท โอปะมัญโญจะ เทวะสุโตจะ มาตะริ จิตตะเสโนจะ คันธัพโพ นะโลราชาชะโนสโภ อาคู ปัญจะ ปัญจะสิโข เจวะ ติมภรู สุริยวัชสา เอเต จัญเย จะราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อะถาคู นาภสา นาคาเวสาลา สหตัชชกากัมพะ ลัสสตะ รา อาคูปายาคา สห ญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐาจา อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโน มะคะ มหานาโคโสปาคะ สมิติง วนัง เย นาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพพาทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะชะ วนะมัชฌะมัปปตาจิ ตรา สุปันนา อิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานะมาสิ สุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิ วาจาหิ อุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตาภาตโล วาสวัสเสเต อิทิมันโต ชุติมันโต อิทิมันโต ยสัสสิโน กาละกัญชา มหาพิสมา อสุรา ธานะเวขสา เวปจิตติ สุจิตติจะ ปหาลาโท นะมุจีสหะ สะตัญจะภะลิ ปุตตานัง สัพเพเวโรจะ นามะกา สันไนหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะมุปาคะมุง สะมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขุนัง สะมะติง วะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถา คะมุง วะลุวะลุณาวาลุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกาวะสูนัง วาทสโวเสโทสักโกปาคะ ปุรินทโททะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอริทะกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะ อัจจะอัจจุตาจะ อเนชกาสุ เลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโสวิ วาสวะเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมนา มานุสามานุ สุตตมา คิทธาปะทูสิกาอาคูอาคู มโน ปะ ทูสิกาอะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิ ตะวาสิโนปาระคา มหาปารักคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทนามาอาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวันนังสุกากะลุมมหา อรุณาอาคูเวตะ นะสาสหะ โอทา ตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนะยัง อาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสันติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุ สิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมภิตกาอะลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะ ระติโนอาคู อะถาคูปะระนิมมิตาทะเสเต ทะสทากายาสัพเพนานัตตะ วันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตสุ ยัสสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคัญชุง เยจันเยสถิสาสห ปวุฒชาติมัคขีลัง โอทะตินนะ มะนาสวัง ทักเขโมคะตังตะรังนาคัง จันทะจันทังวะ อสิตาติตัง สพรัมมาปะระ ปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันโตสหสัน นังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนังสหัสสพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาภิติ ทะเต ทะติ อุปปันโนชุติมันโต พิสะมากโยยะสัสสิโส ทะเสทะ อิสราอาคูปัจเจ กวะสะวันตะวันติโนเตสัญจะ มัชชโตอาคา หาลิโตปริ วาริโตเตสะ เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทวาสพรัมมเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะ มันทิยัง เอถะคัน หะถะ พันธะทะราเคนะ พันธะมัทโถ มัทธุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโวมุญจิต ถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสิยะ อะเปสิยิสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะสลังกต วานะเพระวัง ยะถาปาวุสสะโกเมโฆ ธนะยันโตสวิชชุโก ต ถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโธอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะ วะวักขิตวานะจักขุมาตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตรา เคหิปักกามุงเนสังโล มัมปิ อินชะยุง สัพเพวิชิตะ สังคามา ภะ ยา ตีตายสัสสิโนโมทันติสห ภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ